สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนจินสามีหนิงเดือดฟาดชาวเน็ตปากแจ๋วอย่าเก่งแต่ปากมาเจอกันได้บอกเลยว่าด่าตัวยังพอทนแต่มาพาดพิงถึงลูกเมียนี้ยอมไม่ได้จริงๆสำหรับจินธรรมวัฒนะสามีของหนิงปณิตาที่ล่าสุดออกมาฟาดชาวเน็ตปากดีที่คอมเมนต์ไม่สร้างสรรค์ระรานถึงใน IG โดยงานนี้หนุ่มจินก็ได้โต้ตอบดุเดือดกลับไปว่ามีตัวตนไหมหรือวันๆเกิดมาเพื่อวุ่นวายชีวิตคนอื่นระวังสิ่งที่เขียนบ้างนะมาแท็กลุงผมทำไมให้เกียรติคนที่ไม่อยู่แล้วบ้างพอจะไปเม้นไม่ได้มีตัวตนจริงไหมอะหาเจอนะวันก่อนคนที่มาเขียนแบบนี้ก็รู้นะว่าทำอะไรที่ไหนอยู่แค่จะเอาเรื่องหรือเปล่าขอโทษทุกคนที่อ่านเพราะใช้คำพูดไม่สุภาพครับคนแบบนี้ต้องเจอแบบนี้เพราะพูดดีๆคงฟังไม่รู้เรื่องถ้าทางคงไม่มีใครสั่งสอนว่าผมคนเดียวอย่าไปยุ่งกับครอบครัวผมคุณDM มาเอาเบอร์ผมไปแล้วมาเจอกันอย่ามาทำแบบนี้ก่อนจะปิดท้ายด้วยประโยคขำๆว่ามาอีกแล้วทีมพ่อจินไม่เอานะปกติต้องเรียกจินนี่ครับฮ่าฮ่าฮ่าท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ